แล้วมาแล้ว โอ้โห เป็นเงาเป็นเงามาแล้วพี่น้อง ปิดคู่ว่าแม่นภูเขาควายมาแล้วจ้า เข้านาพ่อใหญ่เลิน ที่มันยังเขียวที่บ่ทันเกี่ยวพี่น้อง ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วจ้า โอ้ย ลูกสาวข่อยเปียกฝนแท้ๆ ไปผูกนาอยู่ท่งนาเขา ฮัลโหล สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนจ้า ลงไปเอาลูกก่อนพี่น้อง ไปผูกลูกไว้อยู่กลางท่งเขาเจ้า ฝนตกเสียงมันฮ้องวัววัว ผู้บ่าวมาแต่เกี่ยวข้าวรับจ้าง เกี่ยวข้าวรับจ้างเขาเจ้า เขาเจ้าบ่สนว่าฝนหรือว่าอีหยังนะจ๊ะ เมื่อวานเขาเจ้าก็เกี่ยวเบิดมื้อ มื้อนี้ เฮ้ย เมื่อวานนี่เกี่ยวเบิดมื้อบ่ ฝนตกก็เกี่ยววานนี่นะ มื้อนี้แล้วแหละ แล้วเสย นาเอื้อยบ้านตรงข้ามกันนี่แหละพี่น้อง เพิ่นเกี่ยวแล้วแล้วจ้า ลูกสาวฮ้องหาแล้ว แม่มาแล้วลูก แม่มาแล้ว เมือ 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 เมือเด้อ ฝนตกห้ำแล้ว เอิ้นหาแล้วโบกๆ แล้ว ไปเมือไป เมือ เมือ มา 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 มาเด้อ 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 มาลูก มา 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 บ่ได้ดึงเสือกเลยพี่น้อง ย่างตามก้นมาเลย ไป ไปเมือลูก เมือ <laughs> อย่าไป มันแล้ว ไปเมือลูก ไปเมือ โอ้ย ไปเมือลูก เมือ โอ้ย เสือคาขาบัดนี้ โอ้ย เกี่ยวคาขา เบิ่ง เบิ่ง แม่สิออกให้ลูก มา มา แม่สิออกให้ไว้ มันก็เจ็บแล้วแบบมันคาของขา โอ้ย ไปเหยียบแนวใดเด้ โอ้ย พันก็พันคักพันแน่แท้ๆ เด้ สอบทอง เบิ่งแน่ขาน่ะ เบิ่งลูกมา แม่สิเอาให้ โอ้ย ฝนก็ตกพอฝน ไปโอดาวเสมอคอกจังแกะออก ขนข้าวแบบวุดวิดเลยเจ้า เรียบร้อย พอดีขนแล้วเนาะ <laughs> พอดีบ่าวแป๊บเพิ่นขนแล้วพี่น้อง ข้าวเพิ่นก็มันยังเปียกๆอยู่เลยพี่น้องเอ้ย มันยังเปียกอยู่ เอาไว้นี่มันก็สิมังเองดอก ตากลมไว้ก่อน ขนแล้วพอดีฝนนำลงมาพี่น้องเอ้ย เหลือโตบ่ทันเกี่ยวบัดทีนี้ <laughs> ลงไปเอางัวพี่น้องเอ้ย งัวตาย งัวคู่แฝดตาย
อันโชเฟอร์นี่ก็บ่มั่นใจปานใด มันสิลง
โอ้ย
งัวหรือบ่
เนาะสู
มันลาดพลาดไปโลด
ไฟช็อตบ่ มันจังตายโคโล โตบักใหญ่เด้อพี่น้อง
รถไถเหรอ เอาสิ
เอ้ย ไปอีก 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 ถอย มันโง่บ่ได้หรอก
โอ้ย งัวตาสิโลตาย
ถอย ถอยแบบนี้
บ่หลายแฮงก็ตายซ้ำ
ย่านท้องมันอืดเลย
ฮะ
ท้องมันพุ่งขนาดนี้
แต่ว่ามันกินหลายแล้วมัน
มันขี้บ่ออกอะนะ ความหมาย
<laughs> อ๋อ บ่
เอาอีหลี
ท้องมันเบ่ง ท้องมันเบ่ง ตะกี้มันบ่ได้เบ่งขนาดนี้เลย
มันตายประมาณจักโมง
หักมานะแม่ หยุด หยุด หักเข้าไปเลย หยุด
เพิ่นเอาสายไฟมาลอบพี่น้อง หลังจากเพิ่นที่เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็เอาสายไฟมาอ้อม แล้วเพิ่นก็ปล่อยงัวนะพี่น้อง ปล่อยงัว สรุปเฮ็ดอะไร
ขายให้เขา
ขายบ่ ขายเขาเพชรพูดขายตลาด
การตลาดเนี่ย บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิเอาไปไสแล้ว เขาเจ้ามีทางออก
จะขายเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่
ตายขายแพงนะครับ
แม่น ประมาณ 4-5 พันนี่นะ น่าจะได้ ไป แปลวขึ้น เพิ่นขายพ่อค้าตลาดพี่น้อง ขายให้พ่อค้าตลาด ซุมตลาดก็ไปเฮ็ดพูดขายตลาดบัดนี้ ซื้อถืกก็ไปขายตามท้องตลาด ก็ราคาซี้นก็สิทั่วไปพี่น้อง
นี่คือหล่อๆ เนี่ย
หืม
นี่คือหล่อๆ เนี่ย
จักบ่มีในสเปคจักคน
เออ เอาให้ห้ามผ่านะ
มันโดนไฟบ่ ก็บ่แม่นนะ ไฟช็อตก็สิตาย บ่แม่นไฟบ้านแล้วพี่น้อง เป็นไฟนี่แหละ ไฟหม้อแบ่ง เนาะ คือไฟช็อตมันเนาะ เพราะมันบ่ได้เหงาบ่ได้หยังได บ่ ปล่อยแซวๆ แต่ละมื้อก็ได้ ก็เอาไปน้ำก็ได้ นี่ได้งัวจุเปิ้นพี่น้อง งัวพวกนาง ตัวที่เหลือนะคะ ตัวที่ยังเหลือ งัวนางแหลก สอง สี่ หก แปด 10 ตัวหรือ 10 ตัว ตัว 11 เซ็ตโคโล ขายพ่อค้า พ่อค้าเขาเหมาถึงที่พี่น้องเนาะ ถอยรถมาใส่รถนะ มื้อเช้าก็ยังปล่อยดีแซวๆ อยู่เนาะ ตายบ่ฮู้สาเหตุ พอสิลงไปเอามาเข้าคอกแล้ว เซ็ตกองดอง
ตายแต่เที่ยงตั้งแต่ตอนมัดเขามันตายตอนนั้น มันยังสั่น พอมัดเขาแล้วมันตาย น้ำที่ว่ามันใส่
เรียบร้อย โอ้ย สิซื้อเลขก่อน 421 421 สิซื้อเลขก่อน
เอาเทิร์นคืนนั่น
เออ
เลขเหรอ
หัวสิเอาสี่โตเลยบ่ 421
โอ้ย ไปอัดกับไปบ่ได้เพื่อเปียก เขาก็ไปเสียเที่ยวซื่อๆ คืนมาซื่อ
ของพญาเรียบร้อยนะคะ ดีเนาะ สีเข้าแล้วก็พ้นนำลงมาจ้า
ยังอีกสามไฮ่บักใหญ่
เรียกแต่บ่ทันได้ยังอยู่
เหลือสามไฮ่พี่น้อง เขาหว่านนาหว่านเพิ่นเหลือสามไฮ่ใหญ่นะคะ
เปิดตัดแล้วนะสามไฮ่ พุ้นละ วิทยุลูกนี่เวลาจะออกไปจอบเบิ่ง
พายุลูกนี่ก็อีกจักมื้อ
เออ ยังหลาย
ฮอดวันที่ 19 หลายมื้อเติบเนาะ
มันสิเหลือให้มัดคือบ่แล้ว งัวมันโมงย่องแล้วไปจัก หลุมเขาวานนี่สามเจ้า สี่เจ้า ถ้าเขาได้ตรงนี้ได้เบิด เจ้าเราบ่ได้ว่าบ่ ว่าแล้ว แล้วเจ้าคือเขา
เออ กินซ้ายก็บ่ได้อีกแล้ว
บ่ได้ ต้องเท่าเทียม ยอม
มื้อเว็นนี่ชูยังเลี้ยงปกปล่อยปกติบ่
มันนอนเลย นอนแต่นอนแต่อัน
เห็นมันเหงาอยู่
เขาต้องเข้าเบิดทุกคน
เป็นแต่เมื่อวาน
เออ เป็นง่อยๆ แต่เมื่อวานนี้ สรุปแล้วเป็นง่อยๆ แต่เมื่อวานนี้ มื้อนี้ประเสร็จมับ รถอัดเฟือง กองคู่แฝดเด้อพี่น้อง ส่วนรถอัดเฟืองก็มา มา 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 กินหยังก็กินนะเฮ้ย
ได้นี่ แม่เชยอยู่
ขายจักพัน ขายจักพัน
5,000
โอ้ย ตัวบักใหญ่เนาะ เสียดาย เมื่อวานมันยังง่อยๆ อยู่บ่
จักเด็กน้อยก็
เด็กน้อยว่ามันง่อยๆ อยู่เมื่อวาน
แล่นอยู่ได้ตอนที่มาไล่ลงมันก็แล่นปกติ
บัดสิเอาโล บัดมัดเข้าบ่อแป๊บแล้ว แล้วก็มันเสร็จ ตอนมัดยังแงบๆ อยู่
ไปเช้านะคะ แม่ฮู้จักกระซักยากระทัน
เด้ปุ๊ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วลุยๆ
มันใส่กระบอกบอกปล่อยงัวก็ได้
ตอนเช้าไผปล่อย
พ่อมึง
พ่อก็บ่ได้เบิ่งอยู่ว่ามันเป็นหยัง
5,000 เขาไปขายเห็ดพูดก็สิได้หลายเนาะ ขายเห็ดพูดลงตลาด ขายเห็ดพูดลงตลาด
ให้ลุงมาเอาให้
ก็สิลุงบ่นี่
ไม่
เออ
พี่อ้ายตาสิเหลือ
พี่อ้ายตาสิเหลือพี่น้อง มาเอาให้แล้วก็ไปเห็ดพูดลงตลาด
เจ้าควรลงตลาด
กลัวลงตลาด
เฮ้ย ได้ตัวหนึ่งมา ออกตัวหนึ่งมาตัวหนึ่ง
ตั้งแต่เมื่อวานนี่เนาะ
เป็นไข้เป็นหยังเข้าไปนะ เสียชีวิต
มันไข้จนมันสั่น
คันแบบว่าสิมาตกพูดปั่นขายก็สิบ่ได้ทุกคน จักสิได้ส่ำใด
แม่น เขาเจ้าก็
ทางที่ดีก็คือ
ส่วนมากมันตายเองแบบนี้นะ เขาไผก็บ่อยากเอา นอกจากเฮาขายเข้าตลาด
ไผก็บ่อยากเอา
ขายเข้าโฮงมัน
มื้อนี้งัวเป็นโรคไผก็บ่เอา ก็บ่ตีเขาเจ้าเลย
ให้กินซื่อๆเขายังยากเนาะ
แม่น
นอกจากเฮาขายลงตลาด หม่องคนเขาเจ้าบ่ฮู้แล้วเขาเจ้าก็เอา แบบนี้นะคะ ไผก็บ่อยากลุบเรื่องของเรื่องพี่น้องเอ้ย อย่ามาว่ากันเนาะจ้าเนาะ เออ งัวเลี้ยงเพื่อสิใหญ่มานะ ก็แม่นอยู่ขายไปนั่นนั่นนี่ เออ ไม่เอื้อนให้จักร้อยครับ สิซื้อเลขนี่ เลขอิหยังก็เอ้ยว่าตะกี้ฮะ
บ่แม่น 5,500
ฮะ
500
ตกลงขายเท่าไหร่เดี๋ยวนะ ฮะ
500
โอ้ย ตัวสลอทะเลพี่น้องเอ้ย
500 ก็ได้แต่ค่าซักยา ค่าซักยาก็ 300 บาทแล้ว
สรุปแล้วก็ได้ขาย 500 แป๊บ แป๊บ 500 มันตัวกว่า 5,000
เออ มันก็ซ้ำนั่นแหละ งัวตาย
จักผู้ใดสิไปซื้อ 5,000 เนาะ เจ้าก็ได้
โอ้ รับตาซื้อแล้ว
ผู้ขายก็รับตา
500 เด้อพี่น้องเอ้ย
500
แล้วว่าดีใจเบิดว่าได้ขายตั้งว่า 5,000 บัดแล้วเพราะว่า 500
เหลือร้อย เบิด 500
300-400 ทุกคน
5,000 มันเป็นยังบ่ได้
ตาย ได้ส่ำนี้ก็เอา 421 บ่ได้ใช้ซื้อบัตรเติมเงินซื้อค่าน้ำมัน
421 บ่
เออ 421
ไปค่าซักยาให้มัน
บ่แล้ว ออก 741 <laughs> เอาทางหน้ามัน
งัวกำลังตุ้ยกำลัง
มันได้ลูกผ่านมาได้จักโตลูกเลย
จักมันได้จักลูกเลยงวด
เออ สมควรตายซะนะ
สมควร
<laughs> มันได้หลายลูกเลยเฮ้ย เนาะ
ลูกมันทันได้ตาย
มันลาไปจากกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ